สวัสดีครับทุกทุกท่าน มันออมวันละนิดเพิ่มรากฐานชีวิตให้มั่นคงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำไฟล์ Excel สำหรับใช้บันทึก บัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ ส่วนตัวในครอบครัวนะครับ สำหรับไฟล์ Excel ตัวนี้นะครับ ก็ เป็นของสคงนะครับ ศูนย์คุ้มครองผู้ รับบริการทางการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ Call Center หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ ก็ได้ให้ประชาชนดาวน์โหลด ไฟล์ สำเร็จรูปตัวนี้มาใช้งานนะครับ สำหรับไฟล์ตัวนี้ จริงๆก็ สามารถใช้ไปได้เรื่อยๆทุกปีนะครับ เพราะว่าเราสามารถ เปลี่ยนพศตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดปีหน้าเราก็ใช้ไฟล์เดิม แต่ว่าเปลี่ยนจาก สองห้าหกสี่ เป็น สองห้าหกห้า ได้นะครับ หลังจากดาวน์โหลดมาแล้วก็ ทำการเปิดใช้งานได้เลย ครับ ในการเปิดใช้งานครั้งแรกก็จะมีแท็บสีเหลืองด้านบนนี้ถามขึ้นมานะครับ ถ้า เป็นเมนูภาษาอังกฤษก็กดตามนี้นะครับ Enable Editing ถ้าเป็นภาษาไทยผมไม่แน่ใจนะครับว่า เป็นคำว่าอะไร น่าจะเป็น เปิดใช้งานการแก้ไขอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เราต้องเปิดตรงนี้เพราะว่า ถ้าไม่เปิดเราจะคีย์ตัวเลขไม่ได้นะครับ ก็กดเข้าไปเลย แต่ที่เหลือก็ ตัวโปรแกรมมันจะ ใช้งานพร้อมใช้งานแล้วนะครับ เราก็ ตรวจสอบว่าพศถูกต้องไหมเป็นปัจจุบันนะครับ แล้วก็ สามารถลงบันทึกของแต่ละเดือนได้นะครับ ทั้ง สิบสอง เดือน แล้วก็สามารถ ดูสรุปบัญชีรายรับรายจ่ายตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปฏิทิน มีแผนงานให้เราลง แล้วก็มีวันหยุดของธนาคารให้ดูด้วยนะครับ เราก็คลิกไปที่เดือนมกรานะครับ เดือนแรกของเรา ในนี้ก็จะมี ช่องเมนูสำหรับ กรอก เงินนะครับ แบ่งเป็น รายรับ รายจ่ายที่จำเป็น รายจ่ายที่ไม่จำเป็น รายจ่ายอื่นๆ ให้เราได้เลือกกรอกนะครับ ก็ อันดับแรกเราก็ควรจะ กรอกที่ เงินได้สุทธิก่อนนะครับ สมมติว่า มี รายรับหรือเงินเดือนเข้ามานะครับ อย่างเช่น สามหมื่น บาท เราก็กรอกเข้าไปนะครับ ก็จะมีสรุปยอด ของเดือนนี้ให้ดูด้วย แล้วก็ทั้งหมดให้ดูด้านบนนะครับ แล้วก็มีเงินเก็บก่อนที่จะมีเงินเดือนเข้ามาไหม ก็กรอกเข้าไป เงินรายได้อื่นๆนะครับ ส่วนของรายรับกรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็ รายจ่ายแล้วก็ กรอก ให้ตรงกับวันที่ ที่เราใช้นะครับ อย่างเช่นสมมุติวันที่สองเรา ซื้ออาหารไป สามร้อยบาท แล้วก็กรอกเข้าไปนะครับ แล้วก็มี ค่าเช่าที่พัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทอย่างเงี้ยครับ แล้ววันต่อมา ต้องจ่ายค่าไฟที่ หกร้อย บาท แล้วก็ ใครเล่นหวยเล่นพนันลอตเตอรี่ หรือว่าซื้อเหล้าบุหรี่ก็กรอกเข้าไปนะครับ มี จ่ายหนี้มีดอกเบี้ย มีให้เงินพ่อแม่ใช้จ่ายในครอบครัวพักผ่อนท่องเที่ยวทำบุญ แล้วก็ถ้าไม่มีในรายการที่เขาระบุมาก็มากรอกในช่องอื่นๆ แล้วก็ใส่ตรงบันทึกไว้ได้นะครับ สมมติว่า เดือนนี้กรอกไปแล้วนะครับ เราก็สามารถ ไปดูสรุปนะครับ โดยกลับไปที่หน้าแรกตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปที่ สรุป ของเดือนมกราคมนะครับ ว่า เราใช้จ่ายเป็นยังไงติดลบไหมนะครับ อย่างตอนนี้ก็ไม่ติดลบนะครับ มีเงินเหลือเก็บออมนะครับ แล้วก็แค่กรอกไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ จนครบถึงเดือนธันวาคม เราก็มาดูสรุป สิ้นปีอีกทีว่าการเงินของเราในในปีนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็หวังว่า เพื่อนๆจะ นำไปใช้งานนะครับ มีประโยชน์นะครับ ทำให้เรา วางแผนการใช้เงินได้อย่างมีสติมากขึ้นนะครับ